สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังทั้ง2รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 แต่วันนี้วันที่ 4 แล้วครับเหลือเวลาอีกแค่ 6 วันเนาะประมาณเกือบอาทิตย์เนี่ยนะครับก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นดวงชะตาหรือพื้นวาสนานั่นแหละครับแต่ไม่ใช่ EP ที่ 2 นะพอดีผมใช้ของเก่าเอามา ใช้ใหม่นะครับพอดี เขาเรียกว่าขี้เกียจทำอัน ใหม่เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าคือผมต้องเปลี่ยนทั้งตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้บางทีมันสับสนเนาะมันผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งทั้งที่ดูแหละดีๆแล้วนะแต่ก็ยังผิดพลาดอาจจะเป็นการเซฟทับอันเดิมครับดังนั้นเนี่ยก็เลยผิดพลาดนิดนึงต้องขออภัยดังนั้นก็จะไม่ทำอีกแล้วหมายถึงว่า ก็จะต้องระวังอีกต่อไปนะครับแล้วก็มาใช้ตรงนี้แทนนะครับเพราะว่าอันนี้คือมันครบเนาะ ทีนี้ความลับในดวงชะตาที่คุณไม่รู้มาก่อนเนี่ยก็ใช่แต่ว่าเราจะไปเน้นที่ตรีโกณธาตุนะครับคำว่าธาตุมาจากคำว่า ธาตุนะครับในทางโหราศาสตร์อินเดียที่ผมเคยไปศึกษามาครึ่งปีเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุนะครับอย่างเช่น คำว่าเกตพระเกตนะครับเรารู้จักกันใช่ไหมดาวเลข9นะคือพระเกตนะครับปีหน้าเป็นปี9ด้วยเลข9นะครับก็คือพระเกตถ้าเป็นไทยเรียกว่าพระเกตถ้าเป็นจีนคือเลข9แต่นี้เป็นศาสตร์จีนไม่ใช่ศาสตร์ของไทยนะครับจะเปลี่ยนยุค20ปีนะครับวันที่4กุมภาพันธ์ ปี67ก็คือปีหน้านั่นแหละนะครับอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับก็จะเป็นยุคธาตุไฟหมายถึงสงครามหมายถึงความอดอยากนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามอีกครั้งหนึ่งเราจำเป็นต้องดูเพราะ20ปีนะครับ ยุคในโหราศาสตร์จีนบอกว่ายุคเนี่ยสำคัญที่สุด ของคนไทยมียุคไหมมีครับ ก็เปลี่ยนตั้งแต่ปีชวดคือปีโควิด ปี2020ไม่ใช่ปี2019นะครับปี2019เขาอยู่กลางไม่ใช่อยู่ปลายปีแล้วคือเขาเกิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาก็คือเดือนนี้เลยแต่ว่าเป็นปี2019ใช่ไหมครับเขาเกิดปลายปีดังนั้นเนี่ยมาระบาดของเราเนี่ยที่ประมาณกุมภาพันธ์ปีชวดก็คือปี2021ไม่ใช่2020นั่นแหละถูกแล้วนะครับปี2020ดังนั้นเนี่ยก็โควิดมา4ปีเนาะก็คือ1 2 3กำลังจะ4ปีเนี่ยนะครับก็คือไป ธันวาคมก็4ปีนะครับประมาณนี้หมายถึงเกิดตั้งแต่ปีแรกนะครับ4ปีแล้วนะจะ4ปีแล้วเนาะอ่ะนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละดังนั้นเนี่ย ให้ระวังดีๆกับยุคหน้านะครับจบเพราะมันไม่ได้เกี่ยวเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องที่เรามาดูเรื่องของการตรีโกณธาตุการตรีโกณแปลว่า5ตามจริงมันเป็นมุมนะครับมุมทางคณิตศาสตร์นั่นแหละเราเคยได้ยินคำว่าตรีโกณใช่ไหมนั่นแหละแต่ผมก็ไม่เก่งคณิตศาสตร์ดังนั้นผมจะไม่บอก เขาเรียกว่า องศาเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะบอกเป็นคือโหราศาสตร์นับง่ายไงเอาราศีจบเลยเนาะอ่ะตรีโกณแปลว่า5นะครับนับ5ราศีนะ นับจากเรือนตนุไปนะครับ1 2 3 4 5อย่าลืมนับตัวเองด้วยนะโหราศาสตร์ไทยเราคลอดออกมาจาก มารดาเนี่ยครรภ์มารดาเนี่ยให้นับตัวเอง1นะเพราะเราเกิดมาเป็น1เนาะ1 2 3 4 5เป็นราศีตุลเป็นภพปุตตะนะครับปุตตะว่าบุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์ต่างๆหมายถึงการลงทุนความเสี่ยงนะครับใครจะเล่นหวยเลยเบอร์ เก่งดีต้องดูที่ภพปุตตะหมายถึงความเสี่ยงถ้าเผื่อดาวศุกร์เด่นแปลว่าคุณ มีความผันผวนเสี่ยงน้อยนะครับแปลว่าคุณเล่นได้ดีแต่ถ้าเผื่อหมายถึงทำอาชีพเทรดได้เลยครับถ้าเผื่อดาวศุกร์ดีแต่ถ้าเผื่อดาวศุกร์ไม่สวยผมอย่าดาวศุกร์ไม่สวยเล่นหุ้นไม่ดีไม่ให้เล่นเขาเรียกอะไร หวยเลยเบอร์ไม่ดีเพราะว่าเคยเก่งแล้วมันไม่เคยถูกเลยนะครับทีนี้ ถ้าเผื่อดาวศุกร์ดีเนี่ย ดีก็คือเล่นได้แต่ถ้าใครที่ดาวศุกร์เสียอย่าไปเล่นนะหวยโดยเบอร์ก็ช่างเพราะว่า มันอาจจะถูกบางครั้งแต่ไม่ใช่ทุกครั้งในชีวิตหรอกถ้าคุณซื้อติดๆกันเนี่ยรับรองคุณเจ๊งแน่นอนนะครับเพราะว่าขาดทุนมากกว่ากำไรบางคนเนี่ยไม่มีดวงแต่ถูกก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ว่าคุณจะจับจังหวะได้ยังไงล่ะว่าจังหวะนั้นคุณจะรวยจริงคุณจะถูกจริงอ่ะเอาพูดง่ายถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยในเมื่อปุตตะเสียก็แปลว่าอย่าลงทุนเลยเพราะว่ามันมีความเสี่ยงเยอะนะครับไปทำอย่างอื่นให้ได้ตังค์แล้วเก็บเงินไปซื้อทองซื้ออะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะครับคือเป็นคนละรูปแบบเนาะหรือลงกองทุนรวมอย่างน้อยได้กองทุนรวมก็ไม่ใช่ว่าไม่เสี่ยงนะครับแต่ถ้าเผื่อมัน เราจะไม่ยอมขายเด็ดขาดเมื่อมันไม่ได้กำไรคือมันไม่เขียวอะครับถ้ามันแดงเนี่ยเราไม่ต้องขายไม่ต้องซื้อเลยแต่ถ้ามันเขียวอะเราซื้อเลยนะครับหรือขายเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับอ่ะประมาณนี้ ก็ไปศึกษากันเองเนาะก็คือกองทุนรวมพอยังเสี่ยงได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับทีนี้เราต้องดูที่ลาภะด้วยถ้าลาภะดีแปลว่ามันจะถูกแต่ถ้าลาภะเสียมันไม่ถูกนะครับ เนี่ยความเสี่ยงไม่พอมันเล็งกันเนี่ยนะครับการลงทุนเกิดความเสี่ยงการลงทุนเกิด ผลลัพธ์ที่ได้คือ โชคลาภได้โชคลาภมานะครับก็คือถูกนั่นแหละนะครับ ดังนั้นเราดูทั้งสองภพเลยถ้าภพดีทั้งคู่เนี่ยอันนี้ถูกหวยแบบติดติดติดคุณรู้จักสิริพรอำไพพงษ์กันทุกคนเลยเนาะก็นั่นแหละเขาอ่ะเป็นคนที่ถูกหวยติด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 แล้วถูกครั้งละเป็นล้านเลยครับเนี่ยแหละก็คือคนที่ปุตตะดีและลาภะดีแล้วไม่จำเป็นต้องไปดูดวงเขาเลยเราก็รู้ว่าพอจะรู้ว่าการลงทุนของเขาคือการซื้อ ผลที่ได้คือลาภะแปลว่าเขาถูกจริงๆอ่ะถูกได้เป็นล้านเนี่ยคุณคิดดู ถูกหลายล้านด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็แปลว่านี่แหละคือคนที่เจ๋งจริงอ่ะคือดีทั้งคู่นะครับประมาณนี้ทีนี้เรามานอกเรื่องจบไปแล้วนะครับเรามาดูที่ต่อที่ตรีโกณธาตุเนาะ ตรีโกณธาตุเนี่ยเรารู้ไปแล้วว่าภพปุตตะอยู่นี่ต่อไปตรีโกณหลังบ้างนะครับ1 2 3 4 5คือภพสุภะเนาะสุภะแปลว่าผู้ใหญ่ผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์กัน ความสุขความเจริญการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหมายถึงอะไรก็ได้ที่เป็นประเภทตำแหน่งนะครับตำแหน่งแล้วมีความสุขความสบายอ่ะนั่นแหละเช่นเราเป็นตำแหน่งหัวหน้าสูงสุดในองค์กรเราได้เงินเดือนสูง ครอบครัวก็สบายตัวเราก็สบายอย่างเงี้ยครับแต่มันอาจจะไปเครียดกับงานนั้นแต่หมายถึงเงินดีเอาไปใช้ในปกติได้นะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยตัดทิ้งให้หมดนะครับสุภาพจะเหลือแค่ ผู้ใหญ่คือหัวหน้ากับเจ้านายผู้อุปถัมภ์นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ผู้อุปถัมภ์เนาะเราจะเหลือไว้2อย่างแต่ปุตตะเหลือแค่อย่างเดียวคือ บริวารนะครับเพราะว่าบริวารคือคนที่ทำงานกับเราแต่บุตรไม่ได้ทำงานกับเราไม่สามารถช่วยเราได้นะครับ เราเอาเฉพาะคนที่ผู้ช่วยเหลือนะครับก่อนที่คุณจะคลิกเข้ามาคุณเห็นใช่ไหมว่าผมเขียนว่าผู้ช่วยเหลือนะครับเอาแต่เฉพาะคนที่ช่วยเหลือเราได้ในเรื่องการงานแต่บุตรเนี่ยช่วยเราได้บั้นปลายแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงตอนนั้นนะครับทีนี้ ทำไมรู้สึกเหนื่อยก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้ ปุตตะนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ บางอาชีพต้องมีถ้าใครมีลูกน้องต้องมีปุตตะนะครับแต่ใครที่ไม่ใช่อาชีพที่เป็นที่มีลูกน้องอย่างผมอะยกตัวอย่างผมไม่มีลูกน้องดังนั้นเนี่ยผมทำกราฟิกเองพูดเอง รับสายเองนะครับก็คือดูดวงส่วนตัวนั่นแหละ ผมทำเองทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะมีปุตตะกับตานุคือตัวเดียวกันนะสำหรับผมเนี่ย ตานุกับปุตตะคือดวงตัวเดียวกันแต่สุภาเนี่ยคือคนดูดวงส่วนตัวนะครับก็คือผู้ช่วยเหลือผม ใครดูฟรีเนี่ยก็คือผู้ช่วยเหลืออีกแบบหนึ่งแต่ไม่ใช่ผู้ช่วยเหลือที่แท้จริงนะครับเพราะคุณไม่ได้เสียตังค์ให้ผมนี่ถูกไหมคุณดู YouTube และ YouTube จ่ายผมก็แปลว่า YouTube เป็นผู้ช่วยเหลือผมนะครับกับคนดูดวงส่วนตัวนะแต่ก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะว่า ก็คุณไม่ได้ให้เงินผมจริงๆอ่ะอันนี้พูดความจริงเนาะผมคนตรงนะ พูดยังไงก็พูดอย่างนั้น คือ มันคือความจริงมันหนีความจริงไม่ได้ผมไม่อยากโกหกนะครับประมาณนี้ ทีนี้ คือดวงอ่ะเราต้องพูดความจริงถ้าไม่พูดความจริงอ๋อ คุณบอกว่าสามีดีกับเรามากมายถ้าเราเห็นว่าสามีมีเมียน้อยอย่างเงี้ยครับ เราจะพูด อ้อมๆเหรอทางที่บอกว่าระวังนะมันจะเกิดคือเราสงสารคนที่มาดูนะครับเพราะว่าเขาอยู่ตรงหน้าเรา ดังนั้นเนี่ยเราจะเข้าข้างเขามากกว่าจำไว้ว่า นักพยากรณ์เนี่ยจะเข้าข้างคนที่มาดูนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องไม่ใช่ว่าเขาทำผิดก็จะเข้าข้างเขานะไม่ใช่แต่หมายความว่าถ้าเผื่อโดนกระทำทั้งคู่ เราจะเข้าข้างคนที่มานั่งดูมากกว่าเพราะเราเห็นเขาทั้งหมดเข้าใจไหมครับแต่หรือคุยกับเราทั้งหมดแต่คนที่ไม่ได้มาดูอ่ะก็จะ คือเราไม่รู้ไงว่าเขาเป็นคนยังไงถูกปะ โอ้ทำไมเวียนหัวเหมือนจะวูบแล้วเนี่ย อ่ะโอเค แดดร้อนมากมั้ง รู้สึกอบมากในห้องเนี่ยพอดีห้องผมไม่มีแอร์เนาะ ผมรู้สึกไม่ดีเลยโอเค ต่อไปนะครับสุภาจำเป็นต้องมีทุกคนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยมีสุภาแต่เหมือนไม่มีอย่างเช่นเราทำงาน10ปีก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้เลื่อนขั้นอันเนี้ยถ้าเกิน5ปีเนี่ยผมว่าออกไปทำงานอื่นเถอะมันเสียศักดิ์ศรีนะครับเพราะว่าทำมาตั้งนานแล้วไม่ได้เลื่อนขั้นไม่รู้ว่าเงินเพิ่มด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะครับก็พยายามไปทำงานที่อื่นดีกว่าเผื่อจะได้เลื่อนขั้นได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ ผมขอพูดกฎเหล็กตรงนี้นะครับว่าใครที่เกิดราศีมิถุนมาดูคลิปเนี้ยเราต้องเลือกคนราศีกุมกับคนราศีตุลราศีนะครับแต่ใคร ที่เกิดลัคนามิถุนนะครับในคลิปนี้ที่มาฟังเนี่ยให้เลือกลัคนากุมกับลัคนาตุลนะครับจำไว้ว่าลัคนาลัคนาลัคนาราศีราศีราศีอย่าเอามาปนกันเพราะว่าราศีกับลัคนามันคนละเรื่อง นะครับจุดกำเนิดไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราอย่าเอามาปนกันเพราะบางคนเนี่ยเกิดราศีมิถุนแต่ไปเลือกคนลัคนากุมราศี ตุลอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยผิดนะจำไว้ เรา ราศีเราต้องเอาราศีเราเกิดลัคนาต้องเอาลัคนานะครับสำหรับคนที่เกิดกุมกับเกิด ตุลเนี่ยที่เราจะมา ให้เขาช่วยเหลือเราเนี่ยนะครับจำไว้ว่าถ้าทำผิด หมายถึง ไปหาคนผิดเนี่ยคุณก็จะผิดไปด้วยแปลว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณอย่ามาโทษผมทีหลังเพราะคุณเลือกผิดเองนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะผมไม่ไหวแล้วจริงๆขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ